ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เมเดลีนและเฟลิเป้ต่างก็มองไปที่เคที่พร้อมกันเมเดลีนเดาบางอย่างไว้ในใจแล้ว แต่เธอเห็นเคที่โบกมือเธอด้วยความเขินอายและแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไร เมื่อกี้นี้ฉันกินมากเกินไปและเป็นพวกขนมมันๆเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ท้องของฉันรู้สึกไม่ค่อยดีค่ะ เธอลูบท้องและเรอเฟลิเป้ฉันจะกลับห้องเดี๋ยวนี้ เฟลิเป้มองเธอด้วยแววตาที่เหี้ยมเกรียมและพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า เคที่หันกลับมาและวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วเพราะกลัวว่าเฟลิเป้จะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง เมื่อเธอกลับถึงห้องหัวใจของเธอก็เต้นแรงมากจนเธอรู้สึกราวกับว่าหัวใจของเธอจะหลุดออกจากอก เธอสัมผัสท้องของเธอและอ้าปากค้างด้วยความกลัว ฉันจะให้เฟลิเป้รู้ว่าฉันท้องไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นฉันก็จะเก็บเด็กคนนี้ไว้ไม่ได้แน่ ในห้องนั่งเล่น เฟลิเป้มองภาพวาดของเมเดลีนและเข้าใจว่าเมเดลีนรู้สึกอย่างไรในขณะนี้ เอลลีนผมอยากพาคุณไปเที่ยวพักผ่อนเพื่อที่คุณจะได้สบายใจขึ้นนะแต่ผมเพิ่งประชุมออนไลน์เสร็จและผมต้องจัดการบางอย่างในเมืองเอฟนั่นเป็นเหตุผลที่ผมต้องไปดูสักหน่อย งานเป็นเรื่องสำคัญคุณควรไปค่ะเมเดลีนเข้าใจนอกจากนี้ฉันอยากใช้เวลากับแจ็คให้มากขึ้นเหมือนกันเฟลิเป้ฉันเกรงว่าเราจะต้องเลื่อนเวลากลับเมืองเอฟไปก่อน ไม่เป็นไรครับเฟลิเป้จับมือเธอเบาๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณมีความสุขก็พอ เขาพูดแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างจากนั้นเขาก็สังเกตเห็นเจเรมี่ซึ่งยืนอยู่ที่ประตู เขาหงุดหงิดเล็กน้อยเมื่อเขากำลังจะลงไปเมเดลีนก็หยุดเขาไว้เฟลิเป้ฉันเองค่ะฉันต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อจบกับเขาอย่างเด็ดขาดสักที เฟลิเป้พอใจมากเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขารอวันที่เมเดลีนจะตัดขาดกับเจเรมี่มาตลอด เมเดลีนถือร่มและเดินไปที่ประตูพร้อมกับรูปวาดของเธอ เจเรมี่รอมาโดยตลอดเมื่อเขาเห็นเมเดลีนปรากฏในคลองสายตาเขาก็ประหลาดใจ แม้ว่าเขาจะถือร่มอยู่ด้วยแต่เนื่องจากเขารอมานานร่างกายของเขาจึงทั้งเย็นและเปียก ลินนี่เจเรมี่เดินเข้ามาหาเธอลินนี่ผมมีอะไรจะบอก เมเดลีนมองเขาอย่างเรียบเฉยฉันมีเรื่องจะบอกนายเหมือนกัน เจเรมี่ถึงกับอึ้งแล้วเขาก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนพูดมาสิลินนี่ ได้โปรดอย่ามาหาฉันอีกในอนาคตอย่าปรากฏตัวให้ฉันเห็นด้วยเธอพูดอย่างเย็นชาด้วยสายตาเยือกเย็น ฉันไม่อยากเกี่ยวข้องอะไรกับคุณอีกถ้าฉันตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะกลับไปเมืองเอฟกับเฟลิเป้เรื่องพวกนี้คงไม่เกิดขึ้น เจเรมี่ฉันไม่สนใจคุณอีกแล้วคุณจะอยู่หรือตายจะทุกข์จะสุขฉันก็ไม่สนใจอีกต่อไป เจเรมี่รู้สึกเหมือนมีเศษแก้วแตกเป็นเสี่ยงๆในหัวใจของเขาลมฤดูใบไม้ร่วงที่หนาวเหน็บเข้าครอบงำหัวใจที่แตกสลายของเขาพร้อมกับสายฝนที่โปรยปราย เจเรมี่คว้าเธอไว้เมื่อเขาเห็นว่าเธอกำลังจะจากไปลินนี่ขอเวลาอีกหนึ่งนาทีได้ไหม ได้สิเมเดลีนมองเขาอย่างเย็นชาจากนั้นเธอก็โยนภาพวาดนั้นใส่เขาถ้านางฟ้าในภาพวาดนี้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ฉันจะให้เวลาคุณ เจเรมี่มองดูขณะที่กระดาษค่อยๆตกลงมาเขาเอื้อมมือไปคว้ามันและเห็นใบหน้ายิ้มแย้มที่คล้ายกับลิเลียน เขาเข้าใจในทันทีว่าเมเดลีนพยายามจะบอกอะไรเขา เธอจะไม่มีวันให้อภัยเขาอีกต่อไปเว้นแต่ลิเลียนจะยังมีชีวิตอยู่ เฟลิเป้ขับรถมาและเมเดลีนก็ขึ้นไปบนรถ จากนั้นเจเรมี่ก็เห็นเฟลิเป้ที่มองเขาด้วยสายตาที่เย้ยหยันแต่เขาทำได้เพียงให้เฟลิเป้พาเมเดลีนออกไปเท่านั้น ฝนเริ่มตกหนักขึ้นและเจเรมี่ถือภาพวาดในมือขณะที่หัวใจของเขาเจ็บปวด วันรุ่งขึ้นเฟลิเป้เดินทางไปเมืองเอฟ เคที่ดีใจที่เฟลิเป้ไม่ทันสังเกตเห็นการตั้งครรภ์ของเธอถ้าไม่อย่างนั้นเธอสามารถทำนายได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ในวันเดียวกันนี้เมเดลีนพาแจ็คสันไปที่สวนสนุกโจรสลัด นี่เป็นสถานที่โปรดของลิเลียนที่เธอฝันถึงมาตลอดตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่แต่เมเดลีนไม่เคยพาเธอมาที่นี่สักครั้ง เพราะว่าลิเลียนยังเด็กเกินไปเธอจึงไม่สามารถเล่นเครื่องเล่นใดๆของที่นี่ได้ บทที่เจ็ดร้อยสามสิบสอง เธอเคยสัญญากับเด็กน้อยตัวเล็กๆว่าจะพาเธอมาที่นี่เมื่อเธอโตขึ้น ทว่าเธอไม่คิดว่าพวกเขาจะไม่มีวันนั้นที่เธอได้โตขึ้น เมเดลีนหยิบจี้เล็กๆที่คล้องคอเธอออกมาก่อนหน้านี้ลิเลียนจะพกจี้นี้ติดตัวไปด้วยเสมอ เธอลืมตาที่แดงก่ำเพราะแรงลมและลูบไล้จี้ไปมาลิลลี่แม่จะพาลูกไปที่ดินแดนโจรสลัดเดี๋ยวนี้ลูกเห็นไหม เธอฝืนยิ้มความเจ็บปวดในหัวใจที่แตกสลายของเธอนั้นยังคงชัดเจน เมเดลีนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเธอได้เธอจับจี้ไว้และเริ่มร้องไห้ ลิเลียน อย่างไรก็ตามเธอก็กลับมาคิดถึงแจ็คสันอย่างรวดเร็วเธอไม่ต้องการแสดงอารมณ์ลบๆต่อหน้าเด็กอีกคน เมเดลีนเช็ดดวงตาของเธออย่างรวดเร็วและมองไปด้านข้างของเธอ แต่ทว่าเมื่อเธอมองไปกลับไม่มีใครอยู่ข้างๆเธอเลยนอกจากคนที่อยู่ข้างหลังเธอในแถวเธอก็ไม่เห็นแจ็คสันที่ไหนเลย เมเดลีนรู้สึกราวกับว่าหัวใจของเธอจมดิ่งลงไปในเหวลึกเธอตกใจจนทำให้ใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีขาว แจ็ค แจ็ค เธอเริ่มค้นหาเขาทุกหนทุกแห่ง เธอทนความเจ็บปวดจากการสูญเสียอีกครั้งไม่ได้อีกแล้ว แจ็ค เมเดลีนกรีดร้องเสียงดังทำให้คนรอบข้างมองเธอด้วยความสงสัย พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงร้องไห้หนักมากมายขนาดนั้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เมเดลีนยืนอยู่ในสวนสนุกที่มีผู้คนพลุกพล่านและทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าเธอเป็นสีดำเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะหายใจไม่ออกได้ในทุกวินาที ลินนี่ เจเรมี่วิ่งฝ่าฝูงชนไปยังเมเดลีนและเห็นว่าใบหน้าของเธอซีดแค่ไหนเมื่อเขาเห็นเธอร้องไห้อย่างบ้าคลั่งเขาก็รู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างแทรกซึมเข้าไปในหัวใจของเขาและเขาเองก็กำลังหายใจอย่างลำบาก ลินนี่เป็นอะไรไปลินนี่ แจ็คเธอพึมพำขณะรู้สึกมืดมนแจ็คหายไปทำไมฉันถึงเป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องแบบนี้ฉันไม่สามารถปกป้องลูกสาวของฉันได้และตอนนี้ฉันก็ไม่สามารถแม้แต่จะดูแลลูกชายของฉันได้ด้วยซ้ำฉันมีคุณสมบัติอะไรพอจะเป็นแม่ของพวกเขา ดวงตาของเจเรมี่เปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำเขาดึงเมเดลีนไว้ในอ้อมแขนและกอดเธอไว้แน่นเขาพยายามที่จะให้ความอบอุ่นและปลอบโยนเธอ ลินนี่อย่าโทษตัวเองคุณเป็นแม่ที่ดีคุณเป็นแม่ที่ดีเสมอมา เขาปลอบโยนเธอและนึกถึงอดีตอันที่จริงเขานั้นแหละที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นพ่อคนที่สุด เธอสามารถเสี่ยงชีวิตเพื่อแจ็คสันได้แล้วเธอจะเป็นแม่ที่ไม่ดีได้ยังไง เมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้เขารู้สึกผิดต่อเมเดลีนมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ลินนี่ทั้งหมดมันเป็นความผิดของผมผมทำให้คุณเจ็บปวดมากเกินไปคุณพูดถูกการเจอผมเป็นความโชคร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณผมต้องการเปลี่ยนความโชคร้ายนี้เป็นพรลินนี่ผมขอโทษ แม่โอ้พ่อก็อยู่ที่นี่ด้วยดีจังครับ ทันใดนั้นเมเดลีนก็ได้ยินเสียงของแจ็คสันในหูของเธอ เธอหันขวับและเห็นแจ็คสันยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับลูกโป่งและขนมสายไหม แจ็ค เมเดลีนวิ่งไปหาแจ็คสันเหมือนเด็กน้อยน้ำตาของเธอกลายเป็นเสียงหัวเราะทันทีที่เธอนั่งลงต่อหน้าเขาแจ็คลูกไปไหนมา ผมไปเอาขนมสายไหมกับลูกโป่งเมื่อกี้ผมไม่ได้บอกแม่เหรอครับแจ็คสันกระพริบตาที่ใสราวคริสตัลของเขา เมเดลีนรู้ทันทีว่าเธอไม่ได้ยินสิ่งที่เขาพูดเพราะเธอเอาแต่คิดถึงลิเลียน เธอถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อเธอกำลังจะถามว่าทำไมแจ็คสันถึงอยากได้ขนมสายไหมและลูกโป่งเพราะเขาไม่ชอบมัน เธอได้ยินคนตัวเล็กพูดอย่างจริงจัง เพราะลินลี่ไม่มีเวลามาเล่นกับพวกเราในวันนี้ผมเลยซื้อขนมสายไหมและลูกโป่งที่เธอชอบมาให้เธอเธอจะต้องมีความสุขมากเมื่อเห็นพวกมัน น้ำตาไหลอาบแก้มของเมเดลีนทันทีเธอกอดแจ็คสันและยิ้มด้วยความสิ้นหวังและโล่งใจ หางตาของเจเรมี่ก็เปียกด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นไม่นานบรรยากาศตึงเครียดก็หายไป แจ็คสันขึ้นรถบัมอย่างมีความสุขขณะที่เมเดลีนและเจเรมี่มองดูและรอเขาอย่างอดทนอยู่ข้างสนาม เจเรมี่ไม่ยอมเสียโอกาสนี้เพื่อแสดงให้เมเดลีนเห็นหลักฐานที่เขาพบลินนี่ผมพบเบาะแสบางอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าลินลี่ไม่ได้ถูกลักพาตัวไปโดยพวกค้ามนุษย์มีคนอื่นลักพาตัวลิเลียนไป เมเดลีนไม่ต้องการคุยกับเจเรมี่แต่หลังจากที่เธอเกือบจะทำแจ็คสันหายไปเมื่อกี้นี้ในตอนนี้เธอจึงเห็นใจเจเรมี่เกี่ยวกับความประมาทเลินเล่อของเขา เธอก้มศีรษะลงเพื่อมองหน้าจอจากนั้น เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวคล้ายกับเธอล่อลิเลียนออกไปนอกร้านด้วยภาพที่เจเรมี่ขยายมาจากคลิปวิดีโอ เธอยังคงสงสัยว่าผู้หญิงคนไหนจะทำอย่างนั้นเมื่อเห็นรายละเอียดเฉพาะบางอย่าง บทที่เจ็ดร้อยสามสิบสาม เมเดลีนกำโทรศัพท์ในมือของเธอไว้แน่นจากนั้นเธอก็ซูมภาพสะท้อนของหญิงสาวอีกครั้ง แม้ว่าผู้หญิงจะตั้งใจใส่เสื้อผ้าสไตล์เดียวกับเธอแต่เมเดลีนก็ยังสังเกตเห็นรองเท้าของเธอ เธอนึกถึงโรงแรมที่เจเรมี่และเฟลิซิตี้เคยไปในวันนั้น เมื่อเธอเข้าไปในห้อง เธอเห็นรองเท้าคู่นี้ตรงชั้นวางรองเท้าข้างประตู แม้จะเหลือบมองดูก็มั่นใจว่าไม่ผิด มันคือเฟลิซิตี้ หล่อนเป็นคนที่ปลอมตัวเป็นเธอและลักพาตัวลิเลียนที่ไร้เดียงสาไป เนื่องจากเฟลิซิตี้ดูเหมือนเธอลิเลียนจึงคิดว่าเฟลิซิตี้เป็นแม่ที่รักของเธอนั่นคือเหตุผลที่เธอวิ่งออกไปโดยไม่ลังเล นอกจากนี้เฟลิซิตี้เคยมีความสัมพันธ์กับเจเรมี่มาก่อน เมื่อเมเดลีนคิดถึงเรื่องนี้เธอก็รู้สึกขัดแย้งกัน เจเรมี่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในท่าทีของเมเดลีนและเข้าใกล้เธอมากขึ้น เขาถามด้วยความเป็นห่วงลินนี่คุณสังเกตเห็นอะไรเหรอ เมเดลีนไม่พูดอะไรหลังจากที่เธอเรียกสติกลับมาเธอจดจ่ออยู่กับการดูแจ็คสันที่กำลังเล่นอย่างมีความสุขเท่านั้น แม้ว่าเมเดลีนจะยังไม่ได้พูดกับเจเรมี่แต่เขาก็รู้สึกได้ชัดเจนว่าเมเดลีนไม่ได้ผลักไสเขาอีกต่อไป หลังจากที่เมเดลีนส่งแจ็คสันไปยังคฤหาสน์มอนโกเมอรี่เสร็จเธอก็ไปที่บ้านของเฟลิเป้ เธอรู้รหัสผ่านห้องทำงานของเฟลิเป้เธอจึงผลักประตูเข้าไป เมเดลีนมาที่ด้านหน้าของโต๊ะและเริ่มค้นหาสมุดบันทึกข้างแล็ปท็อปของเฟลิเป้เธอรู้ว่าเฟลิเป้มีนิสัยชอบจดทุกอย่างลงไป หลังจากอ่านไปไม่กี่หน้าเคที่ก็เดินเข้ามา อีวิคุณมาที่นี่ทำไมเหรอเคที่เดินไปหาเมเดลีนอย่างสงสัย เมเดลีนแสร้งทำเป็นเหลือบมองสมุดบันทึกก่อนวางลงแบบร่างของฉันหายไปและฉันสงสัยว่าฉันทิ้งไว้ที่นี่หรือเปล่าฉันเลยเข้ามาที่นี่เพื่อค้นหามัน มันสำคัญเหรอคะ ใช่สำคัญเมเดลีนพยักหน้าและวางสมุดบันทึกลงฉันคิดว่ามันไม่ได้อยู่ที่นี่ฉันน่าจะลองหาที่อื่นนะ ฉันช่วยคุณหานะอีวี ขอบคุณนะเคที่เมเดลีนขอบคุณและออกจากห้องทำงาน เคที่มองไปที่กล้องซึ่งซ่อนอยู่มุมซ้ายของห้องและถอนหายใจด้วยความโล่งงอกจากนั้นเธอก็ปิดประตูห้องทำงาน เมเดลีนต้องการหาเบาะแสในห้องทำงานของเฟลิเป้แต่ตอนนี้เธอไม่สามารถค้นหาต่อไปได้ อย่างไรก็ตามเธอจะเห็นเวชระเบียนมากมายซ่อนอยู่ในสมุดบันทึกของเฟลิเป้ ไปพบแพทย์ เขาป่วย เมื่อเธอไตร่ตรองถึงสิ่งนั้นเธอเห็นเคที่เอามือปิดปากของเธอจากหางตาราวกับว่าเธอกำลังพยายามซ่อนอะไรบางอย่าง เธอจำได้ว่าเมื่อวานนี้เคที่ดูเหมือนรู้สึกไม่สบายตัวถึงสองครั้ง เธอดูเหมือนคนแพ้ท้อง เคที่คุณคบกับใครอยู่หรือเปล่าเมเดลีนถามอย่างสงสัย เคที่ไม่คาดคิดว่าเมเดลีนจะถามเรื่องนี้กับเธอ ดังนั้นเธอจึงสงสัยว่าเมเดลีนอาจสังเกตเห็นบางอย่างเธอต้องการเก็บเป็นความลับแต่เธอตระหนักว่าเธออาจจะโกหกเมเดลีนไม่ได้ หลังจากใคร่ครวญแล้วเคที่ก็ยอมรับว่าใช่ค่ะฉันชอบใครบางคนแต่เฟลิเป้ไม่ยอมให้ฉันอยู่กับเขาดังนั้นทั้งหมดนี้เลยเป็นแค่รักข้างเดียวน่า บทที่เจ็ดร้อยสามสิบสี่ เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนั้นเหรอทำไมเฟลิเป้ถึงไม่ยอมให้คุณทั้งสองคนอยู่ด้วยกันล่ะ เคที่หลบสายตาของเมเดลีนที่หรี่มองเธอด้วยความสงสัยคนที่ฉันชอบเขามีคนที่รักอยู่แล้วเฟลิเป้กังวลว่าฉันจะถลำลึกจนถอนตัวไม่ขึ้นเขาเลยขอให้ฉันเลิกชอบเขา เมเดลีนมองเคที่ราวกับว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ในใจแต่ดูเหมือนว่าคุณกำลังอุ้มลูกของเขาอยู่ไม่ใช่หรือไง สีหน้าของเคที่เปลี่ยนไปเมื่อเธอมองไปรอบๆอย่างประหม่าเมื่อเธอเห็นว่าไม่มีบอดี้การ์ดและสาวใช้อยู่ใกล้ๆเธอจึงจับมือเมเดลีนและเดินไปประชิดตัวเธอขอร้องว่าอีวี่ขอร้องละอย่าบอกเฟลิเป้นะเขาฆ่าฉันแน่อย่าให้เขารู้เรื่องนี้นะอีวี่ถือว่าฉันขอร้องคุณแล้วกันนะ เมเดลีนไม่คิดว่าเคที่จะตอบสนองแบบนี้ เธอไม่ได้คาดคิดว่าเคที่จะกลัวจนขนาดคิดว่าเฟลิเป้จะฆ่าเธอ เฟลิเป้เป็นสุภาพบุรุษที่สง่างามและสงบเสงี่ยมสำหรับเธอเสมอดูจากตอนนี้แล้วดูเหมือนว่าเขามีหลายด้านที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อเคที่เห็นว่าเมเดลีนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างเธอก็ถามอย่างประหม่าว่าอีวี่อีวี่คุณจะไม่บอกเขาใช่ไหม เมเดลีนส่ายหัวไม่บอกแต่ในไม่ช้าก็เร็วเขาก็ต้องรู้อยู่ดี เคที่ถอนหายใจอย่างโล่งอกทว่าเมเดลีนเหมือนเห็นตนเองในอดีตเมื่อเธอมองไปยังเคที่เธอเคยโง่งมขนาดนั้นมาก่อน เคที่ยิ้มและสัมผัสท้องของเธอเมื่อวันนั้นมาถึงฉันจะหาข้ออ้างที่จะไปจากที่นี่เองฉันจะไม่ให้เขารู้ แม้รู้ว่าเฟลิเป้จะโกรธกับสิ่งที่ฉันทำลงไปแต่ฉันก็อยากจะเป็นแม่ของเด็กคนนี้จริงๆแม้ว่าคนที่ฉันรักจะรักฉันไม่ได้แต่นี่จะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดระหว่างฉันกับเขา เมเดลีนนึกถึงลิเลียนขึ้นมาทันที เมื่อเห็นรอยยิ้มที่มีความสุขบนใบหน้าของเคที่เธอรู้สึกปวดใจขณะที่น้ำตาเริ่มเอ่อล้นในดวงตาของเธอ สำหรับผู้หญิงแล้วลูกไม่เพียงแต่จะเป็นโซ่ทองคล้องใจของเธอกับผู้ชายของเธอเท่านั้นแต่ยังเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไป อันที่จริงเฟลิเป้รู้ว่าเมเดลีนเข้าไปในห้องทำงานของเขาทันทีที่เธอเข้าไป เขายังกะไว้แล้วว่าเคที่ต้องปรากฏตัวขึ้น เมื่อคืนนี้เขารีบร้อนไปจัดการอะไรบางอย่างจึงทำให้มีบางอย่างในห้องทำงานนี้ที่เขาไม่อยากให้เมเดลีนเห็นนั่นคือเหตุผลที่เขาต้องหยุดไม่ให้เธอขุดคุยเอกสารของเขา แต่แล้วเขาก็ยังคงเห็นเมเดลีนหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาและพลิกดูไปมาอยู่หลายหน้า เขารีบจัดการเรื่องของตัวเองให้เสร็จและกลับมาที่เกลนเดลด้วยเที่ยวบินในวันรุ่งขึ้น เคที่ไม่รู้ว่าเฟลิเป้จะกลับมาเร็วขนาดนี้เธอรีบซ่อนเสื้อผ้าเด็กที่เธอซื้อมาอย่างรวดเร็วและเก็บผลการตรวจครรภ์ไว้ใต้หมอนของเธอ เธอรีบเดินออกจากห้องอย่างรวดเร็วเมื่อได้ยินเสียงเท้าเดินขึ้นไปชั้นบน ผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามาหาเธอเธอไม่เห็นใบหน้าที่หล่อเหลาของเขามีความอบอุ่นแม้แต่น้อยออร่าของเขาแพร่กระจายทำให้เขาดูยากที่จะเข้าถึง เฟลิเป้เดินเข้าไปในห้องทำงานอย่างรวดเร็วและเปิดดูสมุดของเขาเมื่อเขามองดูบันทึกที่เขาเขียนลงไปดวงตาสีเข้มของเขามีประกายแวววาว เฟลิเป้ทำไมคุณถึงกลับมาเร็วจังเคที่เข้ามาหาเขาและถามอย่างระมัดระวัง เฟลิเป้มองเคที่อย่างเย็นชาจากนั้นเขาก็โยนสมุดบันทึกไปด้านหนึ่งเธอจำได้ไหมว่าฉันขอให้เธอทำอะไรก่อนที่ฉันจะไปฉันบอกแล้วว่าไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาในห้องทำงานของฉันแต่เธอได้ทำแบบนั้นไหม หัวใจของเคที่เต้นเร็วขึ้นเธอไม่กล้าที่จะสบตาของเฟลิเป้ เมื่อเธอได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาที่เดินเข้ามาเคที่ก็กำนิ้วอย่างผิดปกติและถอยหนีด้วยความกลัว เฟลิเป้จับคางของเคที่ด้วยนิ้วอันเย็นเฉียบของเขาและบังคับให้เธอมองเข้าไปในดวงตาของเขา อย่างไรก็ตามดวงตาของเขาดูเย้ายวนและมีเสน่ห์เกินไปมันเหมือนกับว่ามันมีพลังให้เธอคอยคล้อยตามอยู่ตลอด รู้ไหมถ้าทำพลาดจะโดนอะไรดวงตาของเขามืดลง เคที่รู้สึกหวาดกลัวเธอรู้สึกหนาวสั่นมาจากปลายเท้าของเธอเฟลิเป้ เธอไม่มีสิทธิ์เรียกชื่อฉันแบบนั้นมีเพียงเอลลีนเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เรียกชื่อฉันด้วยน้ำเสียงนั่น น้ำเสียงของเขาไร้ซึ่งความอบอุ่นใดๆและรู้สึกเหมือนกับว่าภูเขาน้ำแข็งกำลังพุ่งเข้าชนกับเคที่ในขณะนั้นเธอกำลังหายใจลำบาก เธอรู้ว่าหัวใจของเฟลิเป้ไม่มีที่ว่างให้เธอ เธอรู้ด้วยว่าเธอจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงหากเธอไม่ทำตามที่เขาบอกแต่ ทันใดนั้นเฟลิเป้ก็ปล่อยมือในตาสีเข้มของเขากวาดมองใบหน้าที่สั่นเทาของเคที่ราวกับสายลมที่เย็นเยือกจากนั้นเขาก็สั่งบอดี้การ์ดนอกประตูอย่างไร้ความรู้สึกสั่งสอนเธอให้จำขึ้นใจ บทที่เจ็ดร้อยสามสิบห้า เคที่ตัวแข็งทื่อเมื่อเธอได้ยินอย่างนั้น อย่างไรก็ตามชายคนนั้นก็เดินผ่านเธอไปโดยไม่หันหลังกลับมามองไหล่กว้างของเขาชนเข้ากับไหล่บอบบางของเธอและแรงกระแทกนั้นทำให้เคที่ตัวสั่น แต่เธอไม่ได้ล้มลงเพราะบอดี้การ์ดข้างประตูเข้ามาเพื่อพาเธอออกไป ในห้องใต้ดินที่ชื้นและมืดมิดข้อมือขวาของเคที่ถูกล่ามไว้ด้วยโซ่หนักภายใต้เสื้อบางๆของเธอมีบาดแผลหลายจุด เธอหน้าซีดขณะที่เอนตัวพิงกำแพงเย็นยะเยือกพลางหายใจเบาๆเธอสัมผัสท้องแบนๆของเธอด้วยนิ้วที่สั่นเทาและเปื้อนเลือด เมื่อเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นจางๆที่นั่นใบหน้าของเคที่ก็ค่อยๆเผยยิ้มเล็ก ฮ่าฮ่า แรกประตูเหล็กของห้องใต้ดินถูกเปิดออก มีแสงส่องเข้ามาในห้องและเมื่อเคที่มองขึ้นไปเธอก็เห็นชายในเสื้อเชิ้ตสีขาวเดินเข้ามา เขาหันหลังให้แสงและดูอ่อนโยนมากนอกจากนี้เขาเหมือนไม่มีพิษมีภัยใดอีกด้วยสิ่งเหล่านี้รวมกันทำให้เธอหวนนึกถึงความทรงจำที่ริมชายหาด เฟลิกเมื่อเธอพูดพยางค์เหล่านั้นเธอก็รีบเร่งและพูดพยางค์สุดท้ายเป้ เธอไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเรียกเขาด้วยชื่อของเขาสำหรับทุกคนเธอเป็นแค่น้องสาวที่เขารับมา เฟลิเป้เดินมาตรงหน้าเคที่และยืนตระหง่านเหมือนพระราชาทรงอำนาจ เฟลิเป้เอื้อมมือไปบีบคางของเธอขณะที่เห็นเธอตัวสั่นเพราะความหนาวเย็น เพื่อเห็นแก่ความสัมพันธ์ของเราครั้งนี้ฉันจะปล่อยมันไป แต่ถ้าครั้งหน้าเธอไม่ทำตามคำสั่งของฉันอีกฉันไล่เธอออกไปจากที่นี่แน่ อย่านะคะ เคที่อ้อนวอนสุดความสามารถของเธอและคว้าแขนเสื้อของเฟลิเป้ไว้ อย่าไล่ฉันไปเลยนะฉันอยากอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ผู้หญิงที่จะอยู่กับฉันมีเพียงคนเดียวและนั่นก็คือเอลลินเฟลิเป้ตอบเธออย่างหนักแน่นคำพูดของเขาทำให้หัวใจของเคที่เย็นยะเยือกจำไว้ว่าเธอเป็นใคร พรึบ มือที่คว้าแขนเสื้อเฟลิเป้หมดแรงแล้วตกลงไปข้างตัว ความเจ็บปวดรวดร้าวแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเธอ เธอมองชายที่เธอชื่นชมมานานหลายปีด้วยดวงตาที่สวยงามของเธอขณะที่เธอขยับริมฝีปากที่แตกของเธอนั้น ฉันจะทำตามที่คุณบอกฉันจะจำไว้ว่าฉันเป็นใคร เธอสัญญาขณะที่น้ำตาเริ่มไหลลงมาเงียบๆจากดวงตาของเธอ เฟลิเป้มองดูดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาของเธอและทันใดนั้นเองเขาก็รู้สึกเจ็บปวดในหัวใจ เขาขมวดคิ้วจากนั้นก็เหวี่ยงมือแล้วเดินจากไป เคที่นั่งอยู่บนพื้นอย่างคนหมดเรี่ยวแรงและกุมท้องของเธอซึ่งเริ่มมีอาการเจ็บไว้เธอไม่มีแรงแม้กระทั่งจะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและไม่สามารถแม้กระทั่งให้เฟลิเป้หันมามองเธอได้ เธอทำได้เพียงมองดูร่างสูงและเพรียวยาวนั้นพร่ามัวและเลือนหายไปต่อหน้าเธอ คฤหาสน์มอนโกเมอรี เมเดลีนและแจ็คสันกำลังเล่นกับของเล่น ดี ไอ วาย ชิ้นใหม่ของแจ็คสันเมื่อสาวใช้บอกเธอว่าเฟลิเป้อยู่ที่นี่ เขากลับมาได้สองวันแล้ว เมเดลีนจำได้อย่างชัดเจนว่าเฟลิเป้บอกเธอว่าเขามีเรื่องด่วนต้องทำแต่ตอนนี้เขากลับมาแล้ว ขณะที่เธอคิดถึงเรื่องนี้แววตาของเธอก็แฝงไปด้วยความสงบหลังจากบอกเอโลอิสเธอก็เดินไปที่ประตู จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ